สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบในส่วนของ คทาเชนครับ ซึ่งเพิ่งได้มาใหม่แบบสดๆร้อนๆได้ไม่นานเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมีในส่วนของเรื่องการ์ดที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ว่าการ์ดที่ทำความเสียหายที่เป็นธาตุนะครับ จะทำความเสียหายดีหรือเปล่านะครับ ผมจะมีด้วยกัน 3 ใบด้วยกันครับ จะเป็นพีโอนี่ครับผมแล้วก็โอซิริสนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ 3 ใบอ่ะมันจะส่งผลดีหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อันนี้คือ damage ติดคีของธาตุดินนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดูครับว่าถ้าเกิดติดธาตุพิษ damage จะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ damage ขาวเป็น 39,000 นะ อันนี้ chain ครับไม่นับครับ บางทีก็ตายบางทีก็ไม่ตายนะ เมื่อกี้ติดปะติดพิษยังอ่ะผมมองไม่ทันเลยอะ chain มันชอบติดบ่อยเว้นแต่ว่าผมจะเปลี่ยนคาถา chain มันจะเหมือนจะต้องมีสีม่วงๆที่ตัว monster นะครับแล้วก็ damage จะขึ้นเป็นเบิ้ลนะครับ ถ้าเอาแบบชัวร์ๆนะ เมื่อกี้นะครับติดเบิ้ลครับ ซึ่งผมไม่รู้ครับว่า damage ที่เป็นค่าคิ หรือ damage ขาวนะครับเป็น damage เกี่ยวกับ skill พิษนะครับ ต่อมาครับเราจะใส่เป็นในส่วนของ ไร้ธาตุนะครับไร้ธาตุนะโอเค ป้าบอันนี้คือธาตุดินปกติครับอันนี้ chain 38,000 ธาตุดินปกติครับ แต่จริงๆพวกการ์ดพวกอะไรอ่ะมันควรเขียนให้ชัดเจนหน่อยนะว่า เมื่อโจมตี เมื่อโจมตีด้วย skill เมื่อโจมตีธรรมดาอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันเขียนตรงๆตรงๆว่าเมื่อโจมตี บางทีเราไม่รู้ว่าการ์ดใบนั้นมันส่งผลหรือเปล่าถูกไหม เอ๊ะหรือว่า undead มันแข่งไม่ได้วะ เออวะ หรือว่า undead มันแข่งไม่ได้วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวไปนี่ก่อนไป ไกลๆก่อนไปไกลๆก่อน <laughs> โอเคช้านิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวตีกันครับพอดีว่าผมไม่มั่นใจว่า undead มันติดแข่งได้หรือเปล่านะครับ ติด Stone Curse ของธาตุดินนะครับ ไม่มั่นใจจริงๆเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวตีก่อนเพราะเมื่อกี้มันตีมานานแล้วไม่ติดสักทีตัวเนี้ย เมื่อกี้มี damage 10,000 นะครับ เห็นไหมครับ มี damage ขึ้นมา 10,000 นะ ซึ่งน่าจะเป็น damage ของ skill ของพีโอนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ Chain เมื่อไหร่ติดเพื่อน เฮ้ย มี 70,000 ด้วยเมื่อกี้ เมื่อไหร่ติดแล้วติด chain แล้วก็จะรู้ไหมเนี่ยว่าพีโอนี่มันติดตอนไหน ถ้าเปลี่ยนคาถา chain ออกก็จะเบืองตังอีกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอดทนนิดนึง ช่วงนี้ควรประหยัดอดออมนะครับ เมื่อกี้ติด damage นะครับ เห็นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดดูไม่ชัดนะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับ ผมว่ามันมีจริงๆ ต่อมานะครับ เราจะ test ในส่วนของ ธาตุ undead ครับ กี่โมงแล้ววะ อุ๊ย ลืมกิจกรรมอีกเกมนึง เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปกิจกรรมอีกเกมนึงก่อนครับ ชื่อเกมว่าอะไรนะ ดาโกเนียซาก้าครับ ซึ่งเราก็กำลังทำในส่วนของเกมนี้อยู่เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับ ในเกมตะมุตะมิก็มารอชมได้นะครับ ต่อไปจะเป็นการ์ด undead ครับทำความเสียหายธาตุ undead 364% นะครับผม โอเค ไปลองกันครับ ป้าบ ป้าบ chain แต่ chain แรงจริงนะ เป็นแสนครับผม โดนบอสนี่บอสแบบหน้าดุ้งนะครับ เมื่อกี้มี damage เพิ่มขึ้นมานะครับ 30,000 กับ 50,000 ผมไม่มั่นใจครับว่า damage 50,000 คือ damage ของHeaven Dice คิหรือเดี๋ยวลอง แต่เมื่อกี้คีมันต้อง 70,000 ดิ ถูกไหม Heaven Dice อ่ะ 78,000 เดี๋ยวเราลองดูครับว่าติดธาตุ undead ไหม ติดยากเหมือนกันนะ ติดไปยังวันเนี้ย chain มาอีก มาเร็วกว่าการ์ดอีกเพื่อน โอ้ เองติดบ่อยเงี้ย ขอติดกับบอสบ่อยๆนะ ขอเลย โถ่เอ้ย มันจะเสร็จไหมล่ะเนี่ยวันนี้จะเปลี่ยนคาถาซะเลยโอเคเมื่อกี้ติดนะครับเป็น damage เบิ้ลเห็นนะครับ มี 20,000 กับ 30,000 แปลว่า damage ของ Undead จะอยู่ที่ 20,000 อ่ะ ถ้าเกิด เราใส่3ใบล่ะ เอ๊ะเหมือนจะมีการ์ดอะไรอีกใบหนึ่งหรือเปล่าเมื่อกี้แวบๆ ไม่มีเหมือนจะไม่มีนะไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม มีหรือเปล่านะไม่มีนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะใส่กัน3ใบนะครับ ใส่ PO ใส่เห็ดโอเคนะครับเราจะตีรัวๆเลยครับว่ามันจะออกแบบ 3-4 ฮิตหรือเปล่านะครับ ป้าบ อ่ะมาแล้ว1เชนมา อันอื่นนะ มาแล้ว2อะไรไม่รู้ มีพิษด้วยมีเชนด้วยเมื่อกี้นะครับ2 skill 3 skill ออกพร้อมกันนะครับ ถือว่าออกบ่อยกว่าใส่ใบเดียวนะ อ่ะเมื่อกี้ติดประมาณ 2-3 อัน อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดที่ทำ damage นะครับ สามารถใส่ซ้อนกันได้นะครับหลายๆใบนะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดตัวเพื่อนๆนะครับแรงแบบแรงจัดๆนะครับผมบอกเลยครับว่า มันจะทำให้เพื่อนๆนะครับ damage สูงมากครับกับการเล่นคอนเทนต์ PVE นะครับ ตอนนี้ก็กี่ชั่วโมงแล้วโอ้ยไม่นานนี่หว่า8นาทีเองนะครับ งั้นมาอัปเดตในส่วนของ status ตัวละครสักหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้เราจะเน้นไปทางสาย skill หรือสาย chain ที่เกี่ยวกับค่าเปอร์เซ็นต์ damage เพราะฉะนั้นไอ้ที่เกี่ยวกับ damage modifier ของเรานะครับเราจะเอาออกครับผม เราจะไปทำส่วนที่เกี่ยวกับค่า MATK แทนนะครับแล้วก็ INT ครับผมเลยทำให้ เราต้องโละตรงนี้ออกนะครับพอเราโละตรงนี้ออกครับมันจะไปส่งผลในส่วนของเปอร์เซ็นต์ของ damage ของเรานะครับ สมมุติว่าอ้าวมีอะไรมารับก่อนนะครับ รับหมดนะครับรับหมดรับหมด สมมุติว่าการ์ดของเรานะครับทำ damage อยู่ที่364มันก็จะเอาในส่วนของ MATK มาคูณกับตัวนี้โต้งๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับคูณด้วยกันหมดเลย ยิ่งค่า MATK คูณสูงมันก็จะยิ่งแรงครับเหมือนการ chain เช่นกันครับ ถ้าเราใส่กระทา chain นะครับ มันจะส่งผลตามความแรงของ MATK ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นแรงไม่แรงครับผม ตอนนี้เราดูได้เลยครับว่าเราจะเน้นไปทางไหน ถ้าผมโฟกัสที่การโบให้แรงบ่อยๆ ก็จะยังคงใช้ในส่วนของ M Damage Modifier แต่ผมจะไปเน้นในส่วนของการ์ดแล้วก็คาถา chain แทนในส่วนตอนนี้นะครับสำหรับคนที่จะมาเล่นทางนี้ตามก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่ามอนมันยังถึกไป บอสมันยังถึกไป M Damage Modifier ยังสำคัญอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรตัดสินใจในบิวของตัวเองให้ดีครับ ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นตามแล้ว ผมเคยพูดเสมอว่าถ้าเกิดคุณเล่นตามแล้ว ตัวละครของคุณมันไม่ได้ไปทางนั้นอ่ะ มันอาจจะเป็นผลแย่มากกว่าผลดีครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราครับ Dragonia Saga กับ Ragnarok Rebirth เรายังเล่นอยู่ทั้ง 2 เกมครับสำหรับข้อมูลเกมไหน ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามได้ครับ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้าครับ จะเป็นคลิปอะไร รอติดตามครับ บ๊ายบายครับผม